สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญพญาครุฑแบกเสมานะครับบล็อกแรกๆนะครับหลังมีจุดในยันนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับเหรียญนี้ถือว่าสวยคมชัดมากนะครับเป็นเนื้อทองแดงออกลมมันปูนะครับออกลมน้ำตาลตามพื้นผิวเหรียญนะครับ เหรียญนี้สวยคมมากๆนะครับนี่นะครับ นี่จะเป็นตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ตัดเป็นแท่งๆๆเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นอักขระยันด้านหลังนะครับ ได้มาใหม่นะครับก็สวยนะครับถือว่าสภาพสวยเลยลงไม้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าส่องในเหรียญนี้ตามพื้นผิวเหรียญจะมีเส้นขนแมวเยอะมากนะครับหรือเส้นสายฝนนั่นเองนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่นะครับตัวตัดด้านข้างนะครับเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญประสบการณ์เลยนะครับของหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดนะครับ ก็หายากนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับส่วนมากจะที่เจอจะสภาพใช้มาทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ถือว่าสภาพดีเลยนะครับ นี่นะครับสวยมากครับชัดเจนคมชัดนะครับเหรียญไม่บวมนะครับไม่บวมไม่เบลอนะครับเห็นไหมครับ ได้มาก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ